อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้มาพบกับพี่สไปเดอร์แมนเช่นเคย และวันนี้นะครับพี่สไปเดอร์แมนเนี่ยก็จะเอารถชุดก่อสร้างนะครับ ทั้งรถแบ็คโฮรถบรรทุกรถไถนะครับ แล้วก็รถดันพวกนี้นะครับ มาสร้างบ้านให้กับนี่เลยไลท์นิ่งแมคควีนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ และก็สร้างบ้านให้กับเมเทอร์นะครับ เอาละเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามาติดตามชมกันเลยครับ นี่ทรายมหัศจรรย์อ้าวเริ่มต้นที่รถแมคโครก่อนเลยอ่าขุดเลย อ่าขุด ชึบอืม โอเค อ่าขุดให้เมเทอร์มาอยู่ข้างบนบ้านก่อนครับ เมเทอร์มาอยู่บนตึกก่อนโอเคเมเทอร์กับ mcqueen อ่าขุดไป ชิป ชิปชิป อ่าขุดทรายไปโอ้โหรถแบ็คโฮขุดทรายนะครับตอนนี้ อืมวันนี้เนี่ยนะครับพี่สไปเดอร์แมนก็มีบล็อกมาด้วยนะครับเป็นการสร้างทรายนะครับเดี๋ยวเราเอาลองเอามาตั้งบนนี้ดูว่า บ้านของ mcqueen เนี่ยจะเป็นอย่างไรอ่ะลองมาใส่กันดูเลย โอเค อ่าใส่ไป อ่าใส่ทรายไปนะครับ โอเค ใส่ทรายไปให้แน่นเลย นี่ใส่อย่างนี้ อืม อ่าเอาละเมื่อเต็มแล้วเอา mcqueen ลงไปเราก็ มาตั้งบนนี้ดูครับ ดูว่าได้ไหม โอ้โห นี่ บ้านนะครับสวยงามมากเลย โอ้สุดยอดมากเลยครับ เอ้ mcqueen ก็คงจะดีใจกับบ้านของตัว mcqueen เองแน่เลยนะครับอ่ะเอาละ เราก็เอารถคันนี้มาไถทรายที่มันเพ่นพ่าน อืมทรายตรงไหนที่เพ่นพ่านก็ไถกลับมา อืม นี่รถไถ ชิบชิบอ่ะรถคันนี้ถอยมาตรงนี้ก่อนแล้ว mcqueen นี่ติดป้าย stop นะครับตอนนี้เราทำงานกันอยู่นะครับ อ่ารถไถ โกยดินโกยทรายที่ตรงนี้ แบ็คโฮก็ ตักทราย ตักทรายให้กับรถคันนี้ ตักทรายไป ตักทราย ตักทรายไป ตักทราย แมคโครตักทราย อ่าเต็มแล้วนะครับ อ่ะเมเทอร์ลงแล้วได้ไหมอ้าว <laughs> เมเทอร์ตัวใหญ่เกินไปลงไม่ได้นะครับเอาให้รถคันนี้ลงดีกว่า วู้ฮู้ วู้ อ้าวคันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันลงไม่ได้นะครับ อ่ะ รถมาแล้วติ๊ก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 เท โอเค มาเทแล้วรถคันนี้มา ดันให้มันเรียบ อืม แล้ว อืม อ๋อลองยกไปตั้งข้างล่างดีกว่า โอ้โหแข็งแรงมากนะครับยกไปตั้งข้างล่างได้อ่ารถคันนี้เราไม่อยากให้อยู่ตรงนี้เลื่อนไป โอ้โหเลื่อนได้ด้วย ยอดมากครับยกมาอยู่บนรถบรรทุก อ้าว <laughs> พังเลย โอ้โหคฤหาสน์ของเราพังไปซะแล้ว <laughs> ทำยังไงดีอ่ะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่นะครับด้วยนี่เลย อ่ะเดี๋ยวถอยมาตรงนี้ก่อน รถถอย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  ตึกตึกตึก เชีย เชีย อ๋อ เอ๊ะอย่าให้ไปปนกันนะครับระหว่างทรายสีทรายกับทรายสีม่วงเดี๋ยวเรามาทำบ้านเป็นสีเป็นปราสาทสีม่วงกันดีกว่าครับอ่ะมา ลองดู ชุบอืม โอเคสวยงามมาก โอเค ชุบ โอ้ อ่า เอาละครับเมื่อใส่ทรายไปเต็มอย่างนี้แล้วก็ออกมาตั้งกันเลยครับ ตั้งบนนี้เลย โอ้ สวยงามมากเลยครับเห็นไหมครับโอ้โห เอาละ นี่ เราก็ทำได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำกำแพงให้กับบ้านกันดีกว่านะครับซึ่งเรามีบล็อกกำแพงอีกหนึ่งอันเหมือนกันอ่ะเมเทอร์ สวัสดีฉันชื่อว่าเมเทอร์อ้าว รุดซะแล้วโอ้ย <laughs> เมเทอร์ว่ารุดซะแล้ว ฉันอยากได้กำแพงบ้านนะ ทำให้ฉันหน่อยได้ไหม ฉันเป็นรถบรรทุกเดี๋ยวฉันจะทำให้ รถบรรทุกตอบ นี่นี่นี่เมเทอร์ ฉันก็อยากได้กำแพงบ้านกันนะทำให้ฉันหน่อยได้ไหมนี่ไลท์นิ่ง mcqueen แต่ว่าฉันสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ นี่นะครับน้องๆครับ mcqueen เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้อ่ะเดี๋ยวพี่สไปเดอร์แมนทำให้ดูนี่ โอ้โห ยอด นี่ครับ อ้าฮ่าฮ่า และแล้วเขาก็มาเพราะเขาคือ หุ่นยนต์ไลท์นิ่ง mcqueen โอ้โหสุดยอดเลยครับน้องๆครับเห็นไหมหุ่นยนต์ไลท์นิ่ง mcqueen มาแล้ว มาบนบ้านดื้อ โอ้โหหุ่นยนต์ไลท์นิ่ง mcqueen แต่ไม่เอาดีกว่าขอแปลงร่างกลับเป็นรถ โอ้โหสุดยอดเลยไลท์นิ่ง mcqueen แปลงร่างกลับเป็นรถได้แล้วเอาล่ะต่อไปนี้เราจะมาทำรั้วของบ้านให้กับ mcqueen และก็เมเทอร์บ้างนะครับ เอาเลย อ่ะ อันนี้ใส่มาใส่ไป รั้วของบ้าน ใส่เข้าไปให้มันเต็ม ใส่ไปเลย mcqueen กับเมเทอร์ถอยไปก่อนเราจะลองมาตั้งนี้ดูปึ๊บชึมชึมตั้งมาแล้วนี่โอ้โห สุดยอดมากเลยเดี๋ยวเรามาทำอีกข้างนึงดีกว่านะครับ นี่ โหสุดยอดมากเลย โห นี่ครับเมเทอร์ดีใจ mcqueen ก็มีใจที่มีรั้วมาแล้วข้างหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ทรายของเราไม่พอพี่รถไถ เฮ้ย จัดทรายให้หน่อย ชิ แมคโครเอาละเรามาทดลองทำเลยพี่แมคโครตักมา ชี พี่รถไถ ช่วยหน่อย รถดันนี่อ๋อดัน โอ้โห อ่ะคันนี้จอดวันนี้ก่อน โอเค เราเอาทรายมาใส่ในนี้กันเลย อ่า โอเคใส่กันไป โอเค นี่ เป็นยังไงกันครับโอ้โห เห็นไหมได้กำแพงบ้านของ Lightning mcqueen กับ เมเทอร์ แล้วนะครับเอ๊ะมันอาจจะแคบไปเดี๋ยวเราขอช่วยพี่รถไถให้ได้ให้พี่รถไถช่วยไถให้ห่างไปหน่อยอ๋อ โอ้โหยอดเลย คันนี้ก็ให้ห่างไปนะอือโอ้โห สุดยอดเลย และนี่นะครับก็เป็นของเล่นที่วันนี้พี่สไปเดอร์แมนมาเล่นแล้วก็มารีวิวให้กับน้องๆได้ดูนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe ในchannel นี้ด้วยนะครับอยากให้พี่สไปเดอร์แมนรีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับวันนี้พี่สไปเดอร์แมนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย